ทีนี้มาดูที่หาดใหญ่กันบ้างครับ ประชาชนชาวหาดใหญ่ยังคงทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีน booster dose เข็ม 3 อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตหากได้รับเชื้อครับ ที่สนามกีฬาจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ จุดบริการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลหาดใหญ่ ก็ยังคงมีพี่น้องประชาชนทยอยเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง ทั้งกลุ่มผู้สูงอายุ 7 โรคเรื้อรัง ประชาชนทั่วไปรวมถึงแรงงานต่างด้าว เพื่อเพิ่มความมั่นใจและลดความรุนแรง หากเกิดการติดเชื้อโควิด -19 ขณะที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เปิดแผนการฉีดวัคซีน ให้แก่เด็กอายุ 5-11 ปี ชนิดวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มนะครับ เริ่มฉีดในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ก็คือพรุ่งนี้เป็นวันแรก โดยจุดบริการแห่งนี้ครับสามารถรองรับการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้ 3,500 คนต่อวัน ซึ่งก็สามารถ walk in เข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็ม 3 ทั้งนี้ประชาชนสามารถเลือกชนิดวัคซีนเองได้ ก็มีให้เลือก 2 ชนิดด้วยกัน คือวัคซีนแอสตราเซเนกาและก็วัคซีนไฟเซอร์ ส่วนวัคซีนเข็ม 1 และเข็ม 2 ครับ มีวัคซีนให้เลือก 3 ชนิด ก็คือแอสตราเซเนกาไฟเซอร์และซิโนฟาร์ม ภายในอาคารฉีดวัคซีน ก็มีการแบ่งโซนสำหรับการฉีดออกเป็นแต่ละชนิดอย่างชัดเจน ส่วนจุดพักแสดงอาการนะครับ พักสังเกตอาการ ก็จะมีพยาบาลพร้อมทั้งยังมีการเปิด VTR และก็ป้ายประชาสัมพันธ์ให้คำแนะนำสำหรับการปฏิบัติตัวหลังเข้ารับการฉีดวัคซีนด้วย
ซึ่งด้านนายสมพรอังคสุวรรณได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าวันนี้เดินทางมาฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 เป็นไฟเซอร์ ส่วนเข็มที่ 1 และเข็ม 2 เป็นแอสตราเซเนกาคุณหมอก็แนะนำว่าหากฉีดเข็ม 2 เกิน 3 เดือนแล้ว มาฉีด booster เข็ม 3 ได้เลย ประกอบกับตนเองต้องเดินทางอยู่บ่อยครั้ง จึงตัดสินใจมาฉีดวัคซีนทันที เพื่อเพิ่มความมั่นใจในความปลอดภัยให้กับตนเอง ส่วนเรื่องชนิดของวัคซีนไม่มีความกังวลนะคะ เนื่องจากได้มีการศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดีค่ะ
ตอนนี้ฉีดเข็มที่3แล้วครับ ครับ เข็มแรกเข็ม2นี่เป็นแอสตราเซเนกาครับ แล้วก็เข็มที่3เป็นไฟเซอร์ ไฟเซอร์ก็คือดูจากข้อมูลจากทั่วไปบอกโอเค ถ้าเข็มแรกเข็ม2เป็นแอสตราให้ boost เข็ม3เป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาปกติผมไม่มีโควิด ผมก็ฉีดวัคซีนอยู่แล้ว คิดว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วมันน่าจะปลอดภัยครับ ก็มาช่วยฉีดวัคซีนฮะจะได้เปิดประเทศเศรษฐกิจจะได้เดินครับ
เช่นเดียวกับนางประเภทศิลากุลนะคะ คุณยายวัย 76 ปี ที่มีความตั้งใจมารับการฉีดวัคซีนตั้งแต่เข็มแรกจนถึงเข็ม 3 เนื่องจากตนเองอายุมากแล้ว จึงต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง เพราะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงหากติดเชื้อโควิด -19 จะมีอาการที่รุนแรง และมีโอกาสเสียชีวิตสูง จึงตัดสินใจมารับการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันตนเองจากโรคโควิด -19 ค่ะ
ช่วงเข็ม 1เข็ม2นี่ช่วงนั้นโควิดก็ระบาดมากใช่ไหมคะ ก็กลัวเราก็ต้องคนอื่นเขาฉีดและถ้าเราไม่ฉีดเราก็ป้องกันตัวเองไม่ได้ ทีนี้การฉีดวัคซีนเข็ม1เข็ม2หรือว่าเข็ม3ก็เป็นการ ป้องกันตัวเราเองด้วยและก็ป้องกัน ไม่ให้ถ้าเราเป็นเราก็ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นเขาด้วยถ้าเป็นเราก็เป็นไม่เยอะเป็นไม่มาก เราก็สามารถรักษาตัวเองได้แต่ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนเลย บางทีเชื้อน้อยก็จะเป็นมาก มั่นใจแล้วค่ะ มั่นใจตอนนี้ก็มาฉีดเองไม่ได้ว่า ใครใช้ให้มาหรือบังคับให้มาเราก็มาโดยสมัครใจของเราเองนะคะ